สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมาเที่ยวในหมู่บ้านผมนะครับผม ตามหมู่บ้านผมเลยว่าทำไมแอปเปิ้ลที่นี่ให้ใครไม่มีใครเอา เพราะว่ามันมีทุกหมู่บ้าน มันมีทุกบ้านเลย เดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวตามหมู่บ้าน คือตามบ้าน แล้วก็ถ่ายให้ดูหมดเลยนะครับ ในหมู่บ้านผมนะ ใหญ่มาก ก็ใหญ่พอใช้ได้ครับ มาชมเลยครับผม พามาดูเลยครับ ผม น่า บ้านหลังนี้ก็มีเต็มเลย ดูหล่นกันเต็มหมด ทิ้งไม่เคยเอาเลยเนาะ นะครับผม มันเต็มหมดเลยพี่น้อง อันนี้ก็มีแอปเปิ้ลเขียวด้วยบ้านหลังนี้ นี่ก็มีหน้าบ้านเลย ไอ้นู่นหลังบ้านสองสามต้น ไอ้นู่นก็หลังบ้านสามสี่ต้น โอ้ ห้าต้นนู่น เต็มหมดเนาะ เนี่ยมันกวาดกันตายโหงเลยนี่ บ้านหลังนี้ก็มีสามสี่ต้น สองสามต้น หลังนี้สองต้น ต้นเล็ก บ้านหลังนี้ก็เนี่ย ดกก็ใช้ได้เหมือนกัน เต็มดูบ้านหลังนู้นก็เต็มเลยด้วยครับเนาะ บ้านหลังนู้นเต็มมาก เอ้ย ยอดหลังก็ได้เลย ชัดๆ เลย นั่น บ้านหลังนี้ก็เต็มนั่นเลยครับ ซูมให้เห็นชัดๆ เลย นี่ก็เต็ม บ้านหลังเต็มก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ ในหมู่บ้านครับผม บ้านหลังนี้ก็มีด้วยครับผม นี่ก็เดินเรื่อยๆ เดินมาตามเรื่อยๆ แต่ในหมู่บ้านครับ นั่นครับ นั่น แอปเปิ้ล นี่ก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมีทุกบ้านอะ ทำไมสัตว์ทิ้งไม่เคยเอาอะ มีทุกบ้าน มีวิวตามหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็ตามหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ก็เจอต้นแอปเปิ้ล อันนี้แอปเปิ้ลลูกเล็ก แอปเปิ้ลเล็กนะครับผม แอปเปิ้ลลูกเท่าอิฐนี่ครับผม แอปเปิ้ลลูกเล็กพันธุ์เล็กนะครับ อร่อยมากเนี่ยครับผม สุดยอดเลย เลยถ้าสวยงามมาก ต้นเท่าอิฐแอปเปิ้ลครับผม เดี๋ยวดกมากเลย คอมนี่ก็เข้ามา นี่ก็เดินไปเลยในหมู่บ้านนะครับผม กว้างๆ นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งในหมู่บ้านผมอีก คือเขๆ กันนะครับผม เดินมาไม่ถึง 5 นาที แต่มันอยู่อีกฝั่งนะ นี่ก็ไปเรื่อยๆ บ้านนี้ก็มีต้น บางบ้านก็มีหลังบ้านนะครับผม หลังบ้านผมเดินไปไม่ได้นะ บ้านหลังนี้ก็ใช้ได้นะครับผม เดินมาก็พักตรงนี้ก็ถ่ายตรงนั้น นี่ บ้านหลังนี้ก็เยอะมากเลย บ้านหลังนี้เยอะมากเลยครับ เต็มเหมือนกันนะ ก็น่าจะพันธุ์เดียวกับบ้านผมเลยครับผม เป็นพันธุ์เดียวกันบ้านผมเลย เต็มหมดสองข้างทาง นู่นก็เป็นสนั่นอีกสายหนึ่งครับผม นั่นเต็มหมดเลย อ๋อ กลัวเหรอ เต็มหมดเลยพี่น้องเลย อ๋อ นั่นเลย ดกเต็มหมดเลยนะ เจอตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นนะ ถ้าอยู่หน้าบ้านนะครับผม แต่ถ้าอยู่หลังบ้านเดินไปไม่ได้ครับผม เต็มเลยเนาะ เต็มหมด เต็มทั้งต้นเลยพี่น้อง จ่อ สุดยอดเลย ลมแรง วันนี้อากาศดีหัวเช้า แต่ว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผม เริ่มหนาวแล้ว แบบจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม ดูบ้านหลังนี้ครับ โอ้โห เต็มเลย แล้วก็บ้านผมเลยเนาะ เห็นไหมครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับผม บ้านหลังนี้เต็มเลยนั่นเลย เต็มหมด จ้ะ ส่วนบ้านหลังนี้จะมีลูกเพนะครับผม ลูกเพคล้ายๆ กับลูกเขียวๆ ครับ ลูกเพ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆ เลย นี่ครับผม บ้านหลังนี้เป็นลูกเพนะครับผม ลูกเพ ลูกเพนี่อร่อยมากนะครับผม ลูกใหญ่มาก ลูก โอ้ย นัดเนียนเลย ลูกเพนี่อยู่ข้างนั้นเลยครับผม นี่ก็เป็นในหมู่บ้านครับผมเนี่ย แบบนี้แหละ ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเพตามข้างบ้านหลังนี้ บางบ้านก็มีลูกเพ บางบ้านก็มีแอปเปิ้ล แล้วแต่ละบ้านจะปลูกเอาไว้นะครับผม เต็มหมดเลย เต็มหมดเลย มีเรื่อยๆ ครับผม ทุกบ้านเลยนะ บางบ้านสองต้นสามต้นแล้วแต่ มีกันทุกบ้าน นู่นหลังนู่นก็มีนะครับ มีเต็มหมดเลย อันนี้ก็เป็นเขมหมดแล้วตอนนี้ ดูดกเต็มหมด นี่ก็เป็นบรรยากาศแถวหมู่บ้านผมนะครับผม มีหลายสองข้างหมู่บ้านก็เยอะ ลูกหม่อนนี่เป็นลูกหม่อน บ้านหลังนี้ไม่มีแอปเปิ้ลแต่มีลูกหม่อนนะครับผม เป็นลูกผลไม้อีกอย่างหนึ่งของสวีเดน เป็นลูกหม่อนนะ อันนี้ก็อร่อยมากลูกหม่อนเนี่ยครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดกลางของหมู่บ้านนะครับผม จุดกลางคือมีสนามเด็กเล่น มีที่เล่นต่างๆ นานา นี่บ้านหลังนี้ก็มีแอปเปิ้ลสองสามต้น ไม่ดกเท่าไหร่ มีกันทุกบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นของคนในหมู่บ้านนี้นะครับผม สามารถมาเล่นฟรีได้หมดเลย เป็นจุดกลาง ส่วนกลางนะ ก็มีผู้คนเข้ามามากมาย มีบ้านรอบข้าง ก็บรรยากาศบ้านสวีเดนแบบนี้ครับผม สวยงามนะ นี่จุดกลางนะ ของผมนี่จะอยู่ฝั่งนู้นครับผม บ้านผมจะอยู่อีกฝั่งนู้น แล้วก็เมื่อกี้เดินมาทางหลังนะครับผม เดินวนๆ ไป แบบนี้ครับผม ก็ลูกๆ เล่นกัน นี่ก็เดินมาถึงบ้านผมเลยนะครับผม นี่บ้านหลังนี้ก็เพื่อนบ้านก็มีนะ เพื่อนบ้านมี เดี๋ยวก็พามาชมบ้านผมด้วย แล้วก็เผื่อบางคนยังแลไม่หมดที ยังไม่ได้แลคลิปที ผมถ่ายแต่รูปไว้ นี่ก็เป็นบ้านผมนะครับ อันนี้บ้านครัวหนุ่มใต้นะครับผม บ้านครัวหนุ่มใต้ก็เยอะมากครับผมนะ เยอะมากเหมือนกัน ก็เป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาให้พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวใต้ทุกคนที่เป็น FC ครัวหนุ่มใต้ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตาม ก็มาให้แลว่าความเป็นอยู่อะไรต่างๆ นานาในประเทศสวีเดนมีอะไรบ้าง เพราะว่าโอกาสบางคนไม่ได้มาในจุดนี้ ในเมื่อผมมาอยู่ในจุดนี้ ผมก็พยายามทำให้ดู ทำให้แล บางคนแลก็มีความสุข ก็เออ รู้แล้วนะ นี่ก็เป็นบ้านครัวหนุ่มใต้นะ นี่บ้านครัวหนุ่มใต้ก็เยอะมากครับผม เยอะมากเนี่ย เต็มหมดทั้งต้นนะครับผม นะ นั่นเลยครับผม เต็มหมดเลย เริ่มสุกเริ่มอะไรแล้วครับ นี่ นั่นเต็มหมดนะ นี่เก็บบ้านครัวหนุ่มใต้เองครับนี่นะ หลังบ้านที่ห้องกินข้าว ห้องกินเลย แล้วก็แปลงผักแปลงเลยนะ เนี่ย แบบนี้เลย บ้านครัวหนุ่มใต้นะครับผม เด็บ ใครก็สามารถ ถ้าใครที่ยอมเสียค่าส่งได้ ผมส่งให้ได้นะครับ ถ้าที่เอานะ เพราะว่าผมเอาไปทิ้งกันแหละ เพราะว่ามันกินกันเบื่อแล้วครับ เยอะมากเกิน มันมากเกินนะ อันว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้พี่น้องทุกคนใน FC ครัวหนุ่มใต้ได้มาดูมาเลยนะ ก็พยายามทำให้ดู หลายคนก็อยากแล้ว ในการเป็นอยู่ในหมู่บ้านผมยังไง ในประเทศสวีเดนเป็นยังไง เดี๋ยวจะทำในเมือง เดี๋ยวให้ดูในเมืองบ้าง แล้วนะ ทำเรื่อยๆ พยายาม ก็ชอบอย่าลืมก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดน ชาวเด็กพังงา วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม